สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันจ้า วันนี้กินข้าวแลง กินข้าวแลงจักโมง สามโมง <laughs> หิว หิวยามใดก็กินยามนั้นเด้อพี่น้อง ตอนแลงกินอีก คนมันสิอ้วนเนาะ แค่ย่างผ่านซื่อซื่อก็อ้วน กินข้าวนำกันจ้า วันนี้ก็มีป่นปลาทู ป่นปลาทูแล้วก็มีปลาหมึกทอดกับปลา ปลาหวานเพิ่นเอามาให้เนาะ ก็จะมียอดกระโดน แล้วก็ผักลวก ผักขมเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ ของชอบ <laughs> ดอกกระเจียวพี่น้อง มื้อเช้านี่กินหลายโพด กินบ่หมด <laughs> เก็บหลายโพด <laughs> เก็บ เก็บสิบเกือบยี่สิบดอก <laughs> มีน้ำอันนี้พร้อมพี่น้อง เต้าทึง เขาซื้อมาฝาก อันที่มีที่กินกินนี่มีแต่เพิ่นซื้อมาฝากพี่น้อง ปลาร้าบอง อร่อย กินกับผักกระโดนพี่น้องแซ่บขนาดเลยปลาร้าบอง อื้อ คล้ายๆพริกตาแดงเลยน่ะ เขาตำพริก <laughs> พริก พริกเขา เอ่อ ปลาร้าบองเขาตำน่ะ พอปานพริก เอ่อ อะไรฮึ พริกตาแดงเลยน่ะ น่ะ ละเอียดมากเลย ผักกระโดนจิ้มกับปลาร้าบองแซ่บขนาดพี่น้อง ผักกินส่ำนี้ก็พอพี่น้อง กิน กินผักหลายหลาย ยามกินได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแข้วบ่มีแล้วกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันสิถามหาอีกล่ะ อันนั้นคือกินบ่ได้เนาะ <laughs> โอ้ อยากกินอันนี้เดะ อยากกินอันนั้นเนาะ ยามมีแข้วกินโลด <laughs> ยามกินได้ <laughs> กินกับ อั่น พริก พริกปลาทูแซ่บพี่น้อง อืม อร่อย อันนี้บ่ลวก อืม อืม ถ้าลวกก็แซ่บ จะหวาน แล้วก็กินง่ายเนาะ อืม อันนี้ <laughs> ที่เจ้าของมีก็คือผักกับพริกพี่น้อง นอกนั้นเพิ่นซื้อมาให้ <laughs> กินนำกันแซ่บแซ่บ ลมแรงขนาดเลยพี่น้อง พัดผมหงอกไปหมดแล้ว พัดผมหงอกไปให้ผมดำมาก็สิดีเดะเนาะ <laughs> หงอกจนสิหมดหัว มันหงอกแต่ข้างหน้า บ่ไว้หน้าเลย เอาหยังเนาะ มันบ่เจ็บบ่ปวด บางคนเพิ่นก็อยากนั่นเนาะ ย้อม โกกไปโกกมาเลยขี้คร้าน กินไปคุยไป <chuckles> คุยคนเดียว โอ๊ย แซ่บอีหลีมื้อนี้ อากาศเย็นมากมากเลยพี่น้อง เฮ็ดงานซักผ้าเพิ่งเสร็จก็เลยมากินข้าว เข้าสวนออกมาซักผ้า ไปขุดหลุมปลูกผัก ผักกินหมดแล้วพี่น้อง กินเมะ เมือง เมี่ยงหมี่แปลงเดียวกินเบิดแล้ว เหลือ เหลือบ่กี่เหง้าบ่กี่กอ ปลูกบ่ทัน ต้องหว่านเม็ดใหม่ อือ อือ อร่อยเลยแหละพี่น้อง เอาราดๆจักหน่อยเนาะ อืม <chuckles> อืม พริกปลาทูตำเอง ตำไว้หลายแล้ว ตำไว้หลายแล้ว เอาไว้แช่ตู้เย็นไว้กินเนาะพี่น้อง มองบ่เห็น <coughs> เขาขายของ ขายไอ้ อิหยังฮึ กระเพาะปลามาแล้ว มื้อนี้วันอังคาร อืม อืม อร่อยอีหลี ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอบคุณทุก ๆ กำลังใจค่ะ ขอบคุณกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กินข้าวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บ ๆ นำกัน <chuckles>